Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานกันในวันนี้ ด้วยความรัก ความจริงใจ และพลังขับเคลื่อนของครอบครัวเอวานาย ขอแค่ทุกคนมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจอย่างแท้จริง และเวลานี้ขอเปิดงานอย่างเป็นทางการ เราจะนับถอยหลังความสำเร็จไปพร้อมกันนะคะ เพื่อโลกแห่งความสำเร็จเป็นของทุกคนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์วันนี้ก็ดีใจนะครับ แต่ว่านอกจากจะดีใจสำหรับผลิตภัณฑ์ ผมก็ดีใจที่ได้มาอยู่กับครอบครัวของ เอ ว ไนน์ ด้วยนะครับ
ค่ะ
เอ่อดีใจที่ได้เจอเจอกันแล้วก็อยากจะร่วมสร้างสิ่งดีๆให้กับทุกพวกเรา แล้วก็เพื่อเพื่อนๆของเราครอบครัวของเราและก็อนาคตของเราด้วยครับ
โอ้โห นี่เหมือนเป็นแบบเลิศมากขอเสียงปรบมือขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับเด้อครับเด้อ
เอา อยากชอบคุณ
พี่จะเอาสายใยมาสานไม่ให้กล่อมทำใจเจ้านอนส่วนอ่อนวอนขอพักผ่อนให้เจ้านอนฝัน
เจ็ดเจ็ดห้าสามอยู่ไหมคะ สุดฤทธิ์ เรียนเชิญเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทุกท่านค่ะ เอาละค่ะ ได้ค่ะ เอาละค่ะ เอาละค่ะทุกๆคน ยังไม่ต้องรีบกลับ อันนี้จบแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรามีการถ่ายภาพร่วมกัน แล้วก็ถ่ายภาพด้านหน้าด้วยนะคะ ดีใจกับทุกท่านด้วยอ่ะอย่าเพิ่งลงค่ะ ขอเชิญคุณโจนัสแอนเดอร์สันค่ะ ถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหาร ดิฉันขอถ่ายด้วยนะคะ รอบนี้นะคะ ฉันต้องถ่ายด้วยสิคะคุณ ฉันยังไม่ได้ถ่ายเลย คุณโจนัสตรงกลางเลยค่ะ โอเคค่ะ
Sorry ass D J.